ทำไมถึงเลือกสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณคร่าวๆเดี๋ยวจะถามเพิ่มเติม
โอเคได้ครับได้ โอเค
พร้อมแล้วบอกนะ โอเคนะอ่ะเริ่ม
ครับสวัสดีครับผมซีนะครับ
สวัสดีครับ
คิมค่ะ ช่องเป็นกับพนอน
ครับผม
สวัสดีครับสกายนะครับ จากซีรีส์ What the น้อง
อ่า
แล้วก็ก้องภูมิจากซีรีส์วัดเดอะน้อง
ครับผม
เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเนาะ
ใช่ใช่ใช
ใช่ค่ะ
่
ตอนนี้ถามว่าทำไมถึงผันตัวมาเป็นแบบเรียกว่าอะไรนะทำซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คำถามใหญ่เลยค่ะตอนนี้
คำถามใหญ่จริงๆช่องเม้งก่อนเข้านอนนะครับเป็นช่องที่เราทำแบบสื่อซีรีส์วายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครั้งนี้เราก็แบบว่าเอาจริงคืออยากเติบโตแหละอยากขยับมาทำโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเจอนิยายเล่มนี้วอเดน้องใต้กาวแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจอะไรเงี้ยรวมถึงแบบ เรื่องจริงๆมันมีเรื่องบังเอิญคุณพี่ก็คือเราไปทำบุญแล้วเราก็ไปขอพระขอเจ้าอะไรกันมาแล้ว
อ่า
สาธุ
ใช่
สายบุญ
ค่ะ
จริงขอให้ได้เจอแบบว่าคนเชียงใหม่มาเล่น เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เด็กเชียงใหม่เออแล้วเราก็เจอพี่ก้องนี่แหละมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็เป็นแบบเด็กเชียงใหม่แท้ๆเลย
อ่า
มาเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องนี้ถ่ายกันที่เชียงใหม่หรือว่าถ่าย
มีถ่ายเชียงใหม่ส่วนหนึ่งครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งถ่ายที่กรุงเทพด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อถ้าเกิดถ่ายเชียงใหม่ก็ต้องสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ
ใช่
อยากให้ติดตาม
แต่ฟังอยู่ว่าทรทจะเข้าบ้าง ข้างหลังเลย
แล้วเส้นเรื่องหลักๆเป็นยังไงบ้างครับคร่าวๆให้เราฟังนิดนึง
เสื้อหลักๆก็คือเกี่ยวกับน้องแหละครับก็คือจะมีน้องคนหนึ่งในเรื่องที่เข้ามาเป็นตัวแปรของตัวพี่แต่เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขามาเป็นตัวแปรในเรื่องอะไรอ่า
เดี๋ยวก่อนจะถามน้องถามความยากง่ายของจากที่เป็นรายการ React แล้วมาทำตรงนี้ความยากง่าย ยังไง
เราว่ามันคนละศาสตร์เลย
อ่าฮะ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอโทษทุกคนและอยากจะขอบคุณทุกคนคือผู้จัดทุกคนที่มา react ช่องเราทั้งหมดอ่ะให้แบบโหแบบคำแนะนำเนาะกับพวกเราเยอะมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราแบบว่าได้มาทำเองจริงๆอะไรเงี้ยเราแบบมีรุ่นพี่ในวงการหลายคนที่แบบคอยช่วยอะไรเงี้ยครับกันหลายคนเลยอะไรเงี้ยใช่
ได้
ก็ยังมี React ต่อไปใช่ไหม
ทำสิครับทำอยู่ครับ
อ๋อถ้าเกิดขาดคนบอกแม่นะเดี๋ยวแม่ไปช่วย
แม่มาได้ครับ
ไม่อยาก react ใช่ไหมคะ
ยังทำอยู่นะครับ react ใครที่บอกว่าไม่ทำแล้วไม่ใช่นะครับ
แล้วตอนนี้เวิร์กช็อปแล้วรู้ว่ายังไงขั้นตอนไหนอยู่บ้างครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงเต็มบทครับผมใช่ทำบทกันอยู่ใช่
ให้พระนายของเราแนะนำตัวเองซิรับบทเป็นยังไงอะไรยังไง character ยังไงบ้าง
character เป็นยังไงของแต่ละคน
ครับก็สวัสดีครับชื่อก้องก้องภูมิครับรับบทเป็นตุลครับก็คือเป็น พระเอกเป็นน้องเล็กเนี่ยแหละครับ
เออ
character ก็จะแบบมีความแบบ น่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆ
เออ
ครับผมก็ ส่วนผมสกายนะครับผมรับบทเป็นมีนครับ ก็จะเป็น นักศึกษาแพทย์ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นอยู่ปี5เป็นรุ่นพี่แล้วแบบ
อ่าฮะ
อยู่ดีวันหนึ่งก็มีน้องมาอยู่ด้วย
อ่าฮะ
อะไร
เฮ้ย
โอ้ยมันประมาณนี้แล้วกันรายละเอียดเดี๋ยวต้องรอตามนะครับ หรือว่า ไปดู pilot ได้ ตอนนี้มี pilot อยู่ที่ช่องเม้นก่อนเข้านอนครับผม
ใช่
งั้นก็ต้องบอกช่องเลยช่องทางการติดตามช่องไหนและทำไมต้องดู
อ่า ไป
อะไรเด็ก
ก็ผมรู้สึกว่า
เอาขายเอาขายขายไม่ต้องให้เขาขายขายขาย
โอเคขายขายขาย
ๆขายให้พี่หน่อยลูก
ขายครับขายครับขายครับก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ออกแนวแบบน่ารักน่ารักนุบนิบอะไรเงี้ยครับเหมาะสำหรับคนที่ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วแบบว่าอยากจะ
อืม
พักเบาสมองอะไรเงี้ยครับผมก็มาดูซีรีส์พวกเราได้นะครับ
อืม รับรองว่าแบบว่ากลับมาดูแล้วแบบว่า5 วันที่ทำงานมาจะหายเหนื่อยเลย
กระชุ่มกระชวยเลย
เพราะอันนี้เหนื่อยกว่าล้อเล่นล้อเล่น
ตั้งใจทำมา
เออน่าจะทำมาน่าจะทำมาครับฝากติดตามด้วยครับติดตามได้ที่ไหนพี่ก้อง
ครับ
ก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube เม้นก่อนเข้านอน
ใช
ใช่ครั่บแล้วก็มีเพจโซเชียลมีเดียของซีรีส์เราด้วยนะครับผมก็คือวัดเดอะน้องครับทั้ง TikTok IG
ใช่
แล้วก็ Twitter ด้วย
ใช่
โอ้ไม่แล้วก็ X ด้วย
อ่าอัปเดตอัปเดต ใช่ครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับ โอเคโอเคครับนิ่งครับ